สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันจันทร์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะได้แปดเหรียญ แปดถ้วย The Fool หกถ้วย สี่ถ้วย สี่ดาบ สามดาบ Transition หรือไม่ก็ไพ่ The Death นะคะ Magician แล้วก็ไพ่สามไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะในหลายคนในช่วงนี้นั่งเหม่อลอยใจลอยนะคะ ไม่รู้ว่าคอยใครอยู่นะคะ เหมือนคนสิ้นหวังหมดกำลังใจนะคะ และค่อนข้างท้อจนถอดใจนะคะ เพราะว่าเป็นภาพไพ่เห็นไหมไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยนะ เหมือนกับว่าคุณกำลังสิ้นหวังอยู่นะ หมดอะไรตายอยากนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณยังมีโอกาสที่ดีนะคะ เพราะว่าประตูนั้นแง้มๆอยู่นะคะ ประตูเปิดออกนะ แสดงว่าคุณยังมีความหวัง มีสิ่งใหม่ๆ แล้วก็มีกำลังใจที่จะเข้ามานะคะ ขอให้คุณเปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งท้อถอยนะ ส่วนอุปสรรคปัญหาในหลายคนอาจจะเคยผิดหวังเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือบางคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ก็ได้ อยากจะให้มีความรักที่สมหวังนะคะ เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะน้อยใจในโชคชะตานะ แต่บอกได้เลยว่าฟ้ายังมีตานะคะ มีแสงสว่างเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาของคุณนั้น นั่นก็คือความคิดความรู้สึกแล้วก็จิตใจของคุณเองนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะ และสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีทางเลือกเข้ามาที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เหมือนกับว่ามีความหวังกับสิ่งเก่าๆ หรือไม่ก็ยังลืมสิ่งเก่าๆไม่ได้นะคะ คุณยังห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะคะ ทั้งๆคุณมีทางเลือกเข้ามาตั้งสี่ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่หนึ่ง รักคนที่เขารักเราดีกว่า ทางเลือกที่สองคือ move on ก้าวต่อไป ทางเลือกที่สามก็คือ อยู่ได้ด้วยตัวเราถึงไม่มีเขาเราก็ต้องอยู่ให้ได้ และก็ทางเลือกที่สี่เหมือนกับว่ารอคอยคนที่ใช่ หรือไม่ก็ยังอยากจะกลับไปหาคนเดิมนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณหันไปทางด้านหลังนะ แสดงว่าคุณยังไม่ลืมเขาคนนั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะคุณยังมีความกังวลใจอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ มีความลังเลใจไม่แน่ใจนะคะ ส่วนสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะ คุณและคนรักรักกันดีนะคะ มีความสุขสดชื่น เอาใจใส่ดูแล take care กัน มีความห่วงใยแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการให้ความรักนั้น มีความมั่นคง หรือไม่ก็กลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมนะ แต่ภาพไพ่ตรงกันข้ามนะคะ มีแต่ความน่าเบื่อหน่ายนะคะ อ่อนอกอ่อนใจ อยากอยู่ หรือว่าใช้ชีวิตแบบเงียบๆมากกว่านะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่อยากยุ่งสุงสิงกับใครในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณมีความเบื่อหน่ายนะ ต่อให้คนรักของคุณเอาใจยังไง คุณก็ยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ อยากหันหลังให้เขามากกว่านะ หรือคุณอาจจะเอาอกเอาใจคนรักมากเกินไป แต่เขาก็ยังไม่พอใจคุณนะคะ ก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย ต่างคนต่างฝ่ายหันหลังให้กันนะคะ ส่วนด้านอนาคตนะ เหมือนกับว่าคุณ อยากจะอยู่แบบเงียบๆแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าคุณอยากหยุดพักเกี่ยวกับความรักแล้วนะ เพราะว่าคุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะ อยากจะหยุดพักหรือไม่ก็เงียบๆนิ่งๆนะคะ ทิ้งความรู้สึกที่เสียใจไปนะคะ แล้วก็หันหลังให้กับอดีตนะ เพราะว่าไพ่อนาคตของคุณนั้นปล่อยวางได้นะคะ แล้วก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัว กลัวความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เพราะว่า คุณเคยอกหักผิดหวังมานะคะ หรือไม่ก็มีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะคะ มีความชอกช้ำระกำใจนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่สามดาบนะคะ มีแต่ความมืดมนเกี่ยวกับความรักของคุณ คุณก็เลยกลัวปัญหานี้นะคะ เพราะว่ามีแต่ความทุกข์อกทุกข์ใจ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ คุณวางแผนเอาไว้ว่าจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักให้ได้นะคะ เพราะว่าในขณะนี้คุณพยายามปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็ปรับความสมดุล ปรับความ balance เพื่อให้เข้ากับคนรักให้ได้นะคะ เพราะว่ายังมีสิ่งใหม่ๆรออยู่นะ คุณต้องการจบปัญหาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อ เหมือนกับว่าคุณต้องการ เคลียร์ปัญหา มองว่าคุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากับคนรัก หรือว่ามีเรื่องขัดใจกันนะคะ คุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้ ปัญหานั้นสามารถคลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่า สิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับคนรักนั้นคืออะไร เพราะว่าบางคนอาจจะห่างไกลกันมีปัญหากันไปนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังอยากให้เขาติดต่อกลับมา อยากมีการพูดคุยสื่อสารเจรจาตกลงปรงใจนะคะ เพราะว่าคุณยังมีความหวังกับเขาคนนั้น อยากให้เขากลับมานะคะ แต่สิ่งที่ได้รับนะมองว่ายังต้องรอต่อไปนะคะ แต่ภาพไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าการรอคอยของคุณนั้นสมหวังนะคะ ยังมีโอกาสที่ดี เพราะ เพราะเห็นไหม ความหวังของคุณนั้น สุขสมหวังปรารถนาตามที่คุณ ต้องการนะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นจะกลับมานะ เพราะว่าพายเรือถึงฝั่งแล้วนะคะ เพราะว่ามีผู้ชายหยิบยื่นไม้ให้นะ เพราะว่าเรือลำนี้ถึงฝั่งแล้วนะคะ แสดงว่าความหวังของคุณนั้นเป็นจริงนะ การรอคอยของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะคะ เขาคนนั้นอาจจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ สรุปก็คือคุณยังมีความหวังนะ เห็นไหม ประตูแง้มๆอยู่นะคะ มองว่าคุณเปิดใจได้เลยนะคะ อย่าเพิ่ง สิ้นหวัง อย่าเพิ่งท้อจนถอดใจนะคะ ต่อให้คุณเบื่อหน่ายแค่ไหน แต่อนาคตของคุณนั้นนิ่งได้ทนได้ทำได้ดีได้นะคะ และสุดท้าย คุณก็จะพบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่างที่คุณคิดเอาไว้หรือไม่ก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ จะมีใครเข้ามาไหม ในช่วงนี้นะคะ ไพ่พื้นฐานก็จะมีคนทางไกล แล้วก็ บางคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ชีวิตได้พบเจอคนดีๆเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนใหม่ๆ หรือไม่ก็คนเก่าๆเข้ามาในเวลาเดียวกัน คุณอาจจะเลือกไม่ถูกเลยก็ว่าได้ หรือดีไม่ดีรถไฟอาจจะชนกันนะคะ ยังไงบริหารเสน่ห์ดีๆนะ เพราะว่าความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ การรอคอยของคุณนั้นคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แต่อันนี้มาดูซิพ่อม่ายแม่ม่ายคนโสด เปิดใจแล้วจะมีสิ่งดีๆนอกเหนือจากนี้ไหม เราก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ ได้ หกไม้เท้านะคะ แล้วก็ สี่ไม้เท้านะคะ ได้ไพ่ฤาษีนะคะ มองว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ สำหรับคนโสดประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ มีคนดีๆเข้ามาตามที่คุณปรารถนาทุกประการเลยนะคะ มีความโชคดีมาก จะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้พบปะพูดคุยกันออกเดทนะคะ คนอาจจะพบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าใจดีมีฐานะมีความเมตตานะคะ แล้วก็มีความจริงใจให้กับคุณอย่างแท้จริงนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจออย่างแน่นอนนะคะ แต่นี้มาดูซิ ไพ่แนะนำ Oracle นะคะ สำหรับบางคนที่มีปัญหา จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม เราก็มาดูภาพไพ่ซิจะมีอะไรแนะนำหรือว่ามีอะไรต้องแก้ไขหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าในหลายคน อาจจะพบเจอคนที่เหมือนกับว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะ จะมีคนเข้ามาเป่าหูคุณนะคะ พูดนู่นพูดนี่ให้คุณและคนรักผิดใจกันนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะ ฟังหูไว้หูนะคะ เห็นไหมขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาคนรักของคุณจะดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะเชื่อใจคนง่ายนะ อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะคะ จะมีคนเข้ามาเป่าหูคุณนะ ส่วน ไพ่ใบนี้นะ ถ้าคุณรับรู้อะไรมา ได้ยินได้ฟังหรือว่าได้เห็นอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณปิดหูปิดตานะคะ ขอให้คุณปิดตาสักข้างนะ อย่าไปรับรู้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขอให้คุณเชื่อใจคนรักคุณ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ ขอให้คุณคิดว่าคนรักคุณนั้นมีความซื่อสัตย์ให้กับคุณนะ เพราะว่ามีสุนัขอยู่ใกล้ๆนะคะ เขาอาจจะพูดคุยกับเพื่อนหรือว่า คนในที่ทำงานก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดมากไปนะคะ บางครั้งสิ่งที่คุณได้ยินมาอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ หรือว่ารับรู้อะไรมาก็ ปิดตาสักข้างหนึ่งนะคะ อย่ารับรู้ทั้งหมดนะ เพราะว่าจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาพูดคุยให้คุณได้รับรู้ได้รับฟังนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่คุณและคนรักมากกว่านะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ ในหลายคนรอคอยคนรัก รีเทิร์นกลับมานะ บางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากคนรักนะคะ อยู่ดีๆเขาอาจจะโทรมาหาคุณ หรือส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาจอดรถอยู่นะ แล้วก็กำลังพูดคุยติดต่อสื่อสารเห็นไหมกำลังโทรศัพท์อยู่นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์การยูเทิร์นนะคะ คือการกลับมาหาคุณนะคะ แสดงว่าใจเขานั้นยังอยู่กับคุณนะ เขายังรักคุณ ใจเขายังรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ในหลายคนรอคอยอยู่นะ มีโอกาสที่ดีนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ